สรุปตรงนี้ก่อนครับก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องอื่นต่อนะครับในเรื่องของส่วนขายของออนไลน์ที่นอกเหนือจากแค่ แค่แพลตฟอร์มรายได้จากการขายออนไลน์นะครับสิ่งที่ผู้ขายต้องรับรู้คือค่าสินค้าบวกค่าขนส่งแน่ๆนะครับและถ้ามีเงินที่แพลตฟอร์มได้ให้มาก็ต้องรับรู้เป็นเงินได้หรือรายได้ด้วยรายจ่ายก็แน่นอนนะครับต้นทุนค่าขนส่งที่จ่ายถ้ารับรู้ค่าขนส่งมาค่าขนส่งจ่ายก็ต้องรับรู้เป็นรายจ่ายแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นที่จ่ายกับแพลตฟอร์ม นะครับถ้ามีอย่างที่เมื่อกี้บอกไปมีการจ่ายปั๊บหักค่าใช้จ่ายแบบไหนต้องเข้าไปเช็คแล้วเข้ามาทำความเข้าใจตรวจสอบให้ดีนะครับตรงนี้เป็นสรุปที่ขยายเพิ่มเติมนะครับจากที่เราคุยกันเมื่อกี้นะก็คือในฝั่งของค่าของค่าขนส่งเงินสนับสนุนเนี่ย ทุกอย่างผมเอาแบบสรุปในมุมที่เราคุยกันทั้งหมดเอาไว้เอาไว้ให้ใช้แล้วกันนะ ค่าขายของกับค่าขนส่งเนี่ยเมื่อถือเป็นการขายร่วมกันไม่หักภาษีเนาะอันนี้คือในเคสที่เมื่อค่าขนส่งรวมเป็นยอดขายครับจะไม่ถูกหักภาษีค่าใช้จ่าย ส่วนเงินสนับสนุนนะครับภาษีเงินได้ได้แน่นอนแวตถ้าเป็นอุดหนุนไม่เสียแล้วก็ภาษีหักต้องเช็คให้ดีว่าเขาจ่ายให้ในกรณีไหน อาจจะถูกหักหรือไม่ก็ได้ขึ้นอยู่กับทางแพลตฟอร์มว่าตกลงกันนะครับส่วนฝั่งของรายจ่ายนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับถ้าหักตามจริงคือถ้าสมมติว่าเป็นบุคคลธรรมดาที่ หักค่าใช้จ่ายตามจริงหรือเป็นนิติบุคคลนะครับก็ต้องหักค่าใช้จ่ายตามนี้นะครับหักค่าใช้จ่ายตามหลักการหลักฐานที่มันเกิดขึ้นนะครับค่าขนส่งจ่ายให้กับบริษัทขนส่งไม่มีเนาะถ้าเป็นการขนส่ง เป็นปกติธุระกันนะครับขออภัยนะใช้คำว่าปกติธุระสาธารณะเดี๋ยวจะไปงงกับแท็กซี่นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาษีหักนะครับค่าถ้าเป็นสินค้าไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มต้นทุนค่าสินค้าแน่นอนนะครับก็สามารถขอคืน แวต ได้ถ้าเราจด แวต แล้วก็จ่ายแพลตฟอร์มถ้าจด แวต กันหักการหักรายจ่ายส่วนใหญ่จ่ายให้แพลตฟอร์มที่เราจ่ายทั้งหมดมักจะต้องหักรายจ่ายเพียงแค่หักให้ถูกที่หักให้ถูกต้องเพราะว่า ในมุมนึงถ้าเราไม่หักเราก็ถือว่าผู้จ่ายมีความผิดนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดของฝั่งขายของในมุม Market Place